เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวสังคมออนไลน์ได้เห็นแล้วก็รู้สึกสงสารเด็กนักเรียนรวมไปถึงบุคลากรครูเป็นอย่างมาก เมื่อครูผู้หญิงท่านหนึ่งได้โพสต์คลิปขณะที่กำลังพานักเรียนในโรงเรียนบ้านหนองสโหนตำบลหนองไผ่อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดไปเดินขบวนพาเหรดพร้อมกับกลองเพียงตัวเดียวที่มีอยู่ภายในโรงเรียน โดยครูท่านนี้บอกว่าโรงเรียนมีครูอยู่ สี่ คนเป็นผู้หญิงทั้งหมดและมีนักเรียนอยู่เพียงแค่ ยี่สิบแปด คนเท่านั้น จะไปทำกิจกรรมทีก็มีกลองแค่ตัวเดียวนี่แหละที่พอจะใช้สร้างความสนุกให้กับนักเรียนได้ งานนี้ทำเอาชาวออนไลน์ต่างพากันแสดงความคิดเห็นแม้จะเป็นโรงเรียนเล็กๆ แต่ก็ไม่อยากให้ถูกมองข้าม อยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่เข้าช่วยเหลือจัดหาอุปกรณ์ที่จำเป็นให้โรงเรียนแห่งนี้ด้วยนั่นเอง